ช่วงเวลาที่ก่อนนอนอะ เราไปเสพมือถือ หรือตั้งใจอ่านหนังสือที่เป็นแบบพัฒนา สมาธิของเราหรือพัฒนาตัวเองเนาะเมื่อคืนก่อนนอนนะได้ฟังคลิปดีๆ คลิปสร้างแรงบันดาลใจคลิปพัฒนาตัวเองไป นิดนึงอะนะคะ แล้วทำให้เราได้เรียนรู้ว่า สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำก่อนนอนช่วงเวลาที่ก่อนนอนอะ เราไปเสพมือถือ หรือตั้งใจอ่านหนังสือที่เป็นแบบพัฒนา สมาธิของเราหรือพัฒนาตัวเองเนาะเพราะว่า ของสำหรับเรานะหนังสือจะเป็นเหมือน ยานอนหลับชนิดหนึ่งที่ช่วยกล่อมให้เราได้หลับได้ง่ายขึ้น เราก็จะบางครั้งมันก็หลงเผลอไผลไปกับการกด ไถมือถือเนาะอันนั้นไม่ว่ากันเราก็อยากดูก็โอเคปล่อยให้ดูไปแต่ว่ามีสติว่าคุณดูอะไรคุณเสพอะไรณตอนนั้นยิ่งตอนก่อนนอนนะ เคยดูครั้งหนึ่งที่เป็นแบบว่า มันไม่ใช่ครั้งเดียวหรอกหลายครั้งที่เราชอบดูหนังพวกแอกชันพวก ฆาตกรรมแต่ก่อนเนาะแล้วมันก็ทำให้เราฝันฝันแล้วก็ฝันไม่ดีแล้วก็มีเหนื่อยแบบเนาะวิ่งหนีตลอดหนีความคนมาฆ่าอะไรอย่างเงี้ยวิ่งไล่ล่าเราอะไรประมาณเนี้ย คือสิ่งที่เราได้คิดก่อนนอนเราได้มันเข้าไปในเสพในหัวของเราอะเนาะ มันจะทำให้เราจิตใจเรามันไม่สงบ แต่ถ้าเมื่อคืนเราได้ฟังหลังจากฟังพอดแคสต์ สร้างแรงบันดาลใจหรือ สร้างสิ่งที่ดีๆก่อนนอนอะเราก็รู้สึกว่าโอเคเราต้องทำแล้วเนาะเราต้องสร้างต้องบิวอารมณ์ตัวเองให้รู้สึกดี ไปพร้อมกับการที่จะ นอนหลับของเราเนาะตื่นเช้าขึ้นมาเราก็รู้สึกสดชื่นแล้วเราก็ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ทำตามที่เขาบอกว่าให้ขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างข้างๆรอบตัวเราเมื่อเราแบบรู้สติว่าโอเคเรามีชีวิตแล้วนะอย่างน้อยคือขอบคุณชีวิตของตัวเองที่ได้เริ่มต้นใหม่ในวันนี้อีกครั้งเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ ในห้องนอนของเราในที่นอนของเราหมอนที่นอนหมอนหนุนหมอนข้างหมอนอะไร เพื่อน ถ้าใครมี เพื่อนสมาชิกร่วมห้องก็ขอบคุณไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง มันทำให้เราถ้าเรา ลองทำนะคือเราฟังแล้วเราเอามาสร้างไง แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเจอสิ่งดีๆที่เราเหมือนโปรแกรมจิตไว้ตั้งแต่เมื่อคืนว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรบ้างตื่นเช้าขึ้นมาเราจะทำอะไร แล้วเราจะมาวัดมาโบสถ์ แล้วเราจะได้ข้อคิดดีๆ แล้วเราจะได้ลงคลิปดีๆ แบ่งปันเพื่อนๆ แล้วคลิปนั้นมันก็จะเป็นเหมือนไวรัลที่แบบว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น อะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดจินตนาการไปในสิ่งที่ดีที่บวกก่อนที่เราจะนอนเนาะ แล้วเราก็ได้หลายๆอย่างแล้วเพื่อนๆ คือสิ่งไหนที่เราเหนี่ยวนำ สิ่งไหนที่เราให้ออกไป เราก็จะได้รับกลับคืนเช่นกัน เราให้พลังงานดีๆออกไป พลังงานดีๆก็จะย้อนกลับมา เราให้พลังงานลบๆ พลังงานความโกรธ พลังงานความคิดอิจฉา ริษยาคนอื่น หรือว่าพลังงานที่แบบน้อยเนื้อต่ำใจในตัวเองเนาะ เพราะว่าความคิดอิจฉาเนี่ยมันก็จะทำให้มาเปรียบเทียบกับตัวเอง ใน อำนาจวาสนาโชคชะตาของตัวเองใช่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้เราแบบ มันดีจริงนะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะ เราแบ่งปันว่าสิ่งที่เราลองทำก่อนนอน ในแบบบางคนก็จะชอบสวดมนต์เนาะเพื่อให้จิตสงบจิตนิ่งก่อนเข้านอน อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆ บางคนก็จะฟังเพลงบรรเลง กล่อมนอน บางคนก็จะ อ่านหนังสือ หรือบางคนนั่งสมาธิหรืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถพัฒนาตัวเอง พัฒนาโดยเฉพาะจิตวิญญาณของตัวเองจิตใจของตัวเองนี่แหละเพื่อนๆ ไม่มีใครสร้างให้เราได้ในสิ่งพวกนี้เลย เราต้องสร้างเอง เราต้องให้ตัวเองให้ของขวัญให้รางวัลตัวเอง เพราะว่าวันๆเราอะไม่รู้ไปรับไปเสพอะไรมาบ้าง ซึ่งก่อนนอนเราควรจะเอาออก แล้วก็ควรคิดถึงแต่สิ่งดีๆ เพื่อว่าช่วงเป็นเวลาพักผ่อน บางคนก็อาจจะ 4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง ถ้าเต็มอัตราเนาะ แล้วแต่ว่าเราสามารถที่จะพักผ่อนได้กี่ แล้วแต่งาน แล้วแต่ชีวิตประจำวันของเราที่สามารถทำได้ แต่อย่างน้อย 5 นาทีก่อนเข้านอน ควรจะไม่เสพมือถือเนาะ อันนี้คือไม่ได้แนะนำนะคะ คือว่าแบ่งปันเพื่อนๆว่าสิ่งที่เราเสพ จากคนอื่นในเรื่องของสิ่งที่ดีๆ เราก็มาส่งต่อกับเพื่อนๆเช่นกัน ลองดูนะคะเพื่อนๆไม่เชื่อ แต่ว่าลองทำดูว่าเราได้รู้สึกว่ามัน ได้หลายอย่างแล้ววันนี้เนาะ ได้ข้อคิดดีๆจากที่เราจินตนาการไว้ มาทำอะไรแล้วเราก็เห็นสิ่งดีๆ ตอบกลับเราเหมือนกัน ความโชคดีมันมีได้เมื่อเราให้ออกไป ให้สิ่งดีๆ พลังงานดีๆออกไป พลังงานดีๆก็จะย้อนกลับมา เหมือนเสาส่งสัญญาณน่ะเนาะ ถ้าเรากระจายสัญญาณความรู้สึกพลังงานดีๆออกไป สู่เพื่อนๆ สู่โลกใบนี้ เราก็จะได้รับพลังงานดีๆเดียวกัน เพราะว่ามันจะคลื่นตรงกันน่ะเนาะ เคยได้ยินเนาะที่บอกว่าศีลเสมอ จะเจอกัน ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ ขอให้เพื่อนโชคดีและมีความสุขในทุกๆเวลาทุกวินาที